การทำงานของ timer นะครับ ก็มีปุ่ม power manual ใช้สำหรับตัวเปิดซ่อม air เปิดทั้งสองตัวเวลามันมีปัญหาของตัว air ตั้งเวลาการทำงานกดปุ่ม set นะครับ แช่ไว้แล้วก็กดปุ่ม clock ค้างไว้นะครับ ต่อไปก็กดปุ่มวันนะครับ ตามที่เราต้องการ กดปุ่มชั่วโมงนะครับ กดปุ่มนาที ตามที่เราต้องการได้เลย ตั้งเวลาไหนยังไงก็ตามนี้นะครับ มาดูการตั้งโปรแกรมการทำงานของตัว timer นะครับ กด พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตั้งวันนะครับ ชั่วโมง นาทีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดกดอีกทีหนึ่งโปรแกรมที่สอง off นะครับ คือการทำงานตัวที่สอง ก็คือตั้งวันชั่วโมง นาที ตามที่เราต้องการนะครับ มาดูการตั้งค่า temp พี ศูนย์ เท่ากับให้มันทำงานนะครับ ให้ตั้งค่าน้อยกว่า พี หนึ่ง หนึ่ง องศาครับ พี หนึ่ง ก็คือทำตั้งค่าให้มันหยุดทำงานนะครับ พี สอง คือตั้งค่าหลอกองศา ให้ตรงกับห้องนะครับ องศาที่ต้องการกับห้องให้มันตรงกัน ส่วน พี สาม ตัวสุดท้ายคือตั้งค่าหน่วงเวลานะครับ ให้มันหน่วงเวลาสองถึงห้านาทีครับ ประมาณนั้น เรามาทดสอบกันดูนะครับ การทำงานโดยเอาทิชชู่ไปจุ่มน้ำเย็นแล้วมาจุ่มที่ประหลอดนะครับ เมื่อไหร่ที่องศามันต่ำมาถึงจุดที่เราตั้งไว้มันก็หยุดทำงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่องศาเพิ่ม